สวัสดีครับเอ้ยรถ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมเศร้าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดครับอยู่ที่คอกเอรถครับบ้านนาคอกควายครับตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จักโตครับเอ้ยมื้อนี้
มื้อนี้หารายการจ้ะ
มีแบบใดเนี่ยครับ
มีแม่บอกใส่ยักษ์แล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็แม่ท้องท้องแรกจ้ะ แล้วก็พ่อพันธุ์แคะอีกตัวหนึ่งจ้ะ
แม่นเห็นพ่อพันธุ์แคระเป็นไฮไลท์เป็นที่เด็ดเลยครับซึ่งกระแสควายแคระตอนนี้มาแรงนะครับแต่การผสม
จ้ะ
นะครับผู้ใดหา ไปผสมตัวมือนี้เลยครับอย่าพลาด หืมตัวข้างหน้าเขานี่ ตัวเมียที่ครับว่าเป็นตัวผู้เลยโอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากครับอ่านั่นแหละเอ้ยครับสวยสวยเลย
อยู่ลูกอยู่ลูกอยู่อยู่
ละเอียดเลยครับเอ้ยตัวนี้
จ้าตัวนี้เป็น แม่แยกลูกค่ะ
ครับ
ลูกเพิ่นแยกขายไปแล้ว ก็เลยเหลือแต่แม่เพิ่น
ครับ
ผสมกับสร้างอุดรไว้ให้แล้วจ้ะ
ผสมได้ยักมือเหรอครับ
ผสมได้สมอยู่คอกเฮานี่แหละจ้ะได้ประมาณ หามือนี่แหละจ้ะ
อ่าประมาณหามือนี้
จ้ะหามือนี่
ประมาณนี้นะครับส่วนสูงประมาณใดครับเอ้ยเนี่ย
ร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ใหญ่หรือใหญ่ว่าห้วยผูแหละเอา
จ้ะส่งลูกคักอยู่ด้วยค่ะลูกก็ขายไปเกือบแสน
ใหญ่คักอีหลีใหญ่ยาวกระดูกใหญ่ครับ
โตเขานี่เป็นลูกเบิ้มพันล้านจ้ะ
สวยๆหันว่าโตคือคือเบิ่มกับเสือเลยครับคือเบิ่มเลย
จ้ะ
อ่าลำเนื้อลำโตหนาตาทางเขาคือเบิ่มเลยแค่ว่าเพิ่นเป็นตัวแม่ซื่อ
จ้ะ แมน
แบ่งเท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นจ้ะราคาที่ต่อรองได้จ้ะ
คือเบิ่งนะครับถ้าท้องมานะครับไว้ ร้อยห้าสิบห้าครับ
เป็นสัตว์ชัดเจนจ้ะแล้วก็เอาหมอมาอันตราซาวเบิงก่อนเขาจึงผสม
อืม หมอเป็นคนมาตรวจรังไข่เอง
แมนจ้ะให้มาตรวจเบิงก่อน ว่าใครสมบูรณ์ดีบ่กะสมบูรณ์ดีค่ะเป็นสัตว์ชัดเจน
อืม อัน แมนครับเอื้อยแล้วเห็นว่ามันมีอาการเอื้อยแล้วเว้าสู้ตากล้องฟังก่อนทายทำนะครับว่า ควายตัวนี้มีเมือกไหล อ่าเมือกไหลแล้วก็เลยเอื้อนหมอมาตรวจรังไข่เบิ่ง
จ้ะ
อ่าบ่แน่ใจว่ามันขึ้นพอผสมได้บ่เพราะหมอเบิ่งว่าไข่ตกพอดี
จ้ะ
เลยผสมให้เลยผสมตัวใดก็เอื้อย
สร้างอุดรจ้ะใส่สองหลอดเลยค่ะ
อืมนี่เอา ใหญ่ยักษ์อีหลีครับทองมาราคานี่บ่ได้ยินหรอกครับใหญ่งามเบื้องช่วงเอือกมะพร้าวไร่หนาลึกลึกมากนะครับบ่ได้สูงอย่างเดียวสูงลึกสูงใหญ่เราเบื้องท้ายเป็นครับโด่งๆ
แมนค่ะ
กระดูกแข้งขาบ่แพ้ควายผู
แมนจ้ะ
ราคานี่ ราคานี่นะร้อยห้าร้อยห้าสิบก็เปิดกันราคานี้นี่ร้อยห้าสิบห้านะครับ
จ้ะร้อยห้าสิบห้าค่ะ
นี่ครับเบื้องหน้าตาทางเขา
ลูกลูกตัวที่สองเด้อค่ะหันแม่นหันเม่นติดท้องกะตัวที่สองขาท้องเพิ่นจ้ะ
อืม นี่ครับหูนะครับตัวใหญ่นี่หูหูเชื่องดี
หูหูคักจ้ะ
เบื้องปุ่นอย่างเงี้ย <laughs> นี่ครับ
หูคัก
วงเขาสวยครับหัวโหนกหัวโน้นดีนะครับนี่เอิกมะพร้าวใหญ่ๆยันๆนะครับ
จ้ะ
เบิ่งครับ ลึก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  เคยเดินวนเบื้องไทยบางอย่างนะครับลึกใหญ่อ่างหนาครบจบอยู่ตัวเดียวเลยครับแม่บอก
ไม่เห็นตัวจริงนี้บ่ออกจ้ะ
นี่ครับ
เชื่องจูง ย่างซ่าค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับเอ้ยจอนฮันแล้วครับ <coughs> ไทยนะครับไทยกว้างอีหลีครับไทยกว้างเนื้อหลายนะครับไทยบ่รีบนะครับเนื้อหลายเนื้อลึกดีนะครับ หางกะยาวเลยขอเห็นโตใหญ่หางบ่เขินบ่สั่นนะครับ
จ้า
โตกับบ่เขินนะครับ
จ้า smooth ค่ะลำตัว smooth
โอ้ถ้าท้องจักห้าหกเดือนเนาะเอ้ยเนาะคือสีอลังการคักแม่นี่
คันแม่นทองกะสิบ่อยู่วางเกือบสองแสนอยู่บ่จ้ะเพราะว่ากะ ตามเนื้อหนังเพิ่นเนาะค่ะ
มันใหญ่เนาะอันนี้คือ
ร้อยห้าสิบห้าตะวันกะเบิ่งเนื้อหนังมันพร้อม
เนี่ยเบิ่งความงามเพิ่นพร้อม
แมน ตัวนี้มันลึกกับสไตล์เบิ่มล่ะค่ะ
โอ้งาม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 มักแฮงเลยครับตัวนี้ตาทองมาคือว่าแหละบ่มีผู้ใดขายหลอดสองแสนดอกมันใหญ่อีหลี
จ้า จ้าใหญ่ค่ะค่ะ
มาเบิ่งเอาหันมันท้องเลยอีหลีหันสิถามมันท้องมาท้องอีหลีก็ราคาสูง มันอยากซื้อขายยากจังหน่อย
<laughs> หรือจะเอาไปรุ่นเอาก็ได้ค่ะเพราะว่ากะผสมไว้ให้แล้ว
เอาไปรุ่นเอาดีกว่านะครับเออถ้าถ้าถ้ามันท้องแล้วราคามันสูงแน่นอนล่ะครับแม่นี่
จ้าเพราะว่าเพิ่นกะเป็นสัตว์ชัดเจนจ้ะ
อืม ลูกเบิ้มท้องช้างอุดร
จ้า
อ่ะครับ ตัวต่อไปเลยครับเอ้ย ครับเอ้ย แม่ที่สอง
จ้าแม่ที่สองค่ะสาวท้องแรกจ้า
อืม
สาวท้องแรกท้องกับตัวยังกระเบิด ท้องกับเบิ่มสี่เดือนจ้ะ ตัวเขาเป็นลูกยัง ตัวตัวเขานี่เป็นลูกเก้าเจริญได้จ้ะนี่
เก้าเจริญท้องเบิ้ม
จ้า ท้องเบิ่มสี่เดือนตรวจท้องแล้ว
นี่คือแม่สาวท้องแรก
แมนจ้ะสาวท้องแรกจ้ะ
สี่เดือนอัลตราซาวด์เรียบร้อย
แมนค่ะ
สวยครับเอ้ยเบิ้งลำตัวโค้งสร้างสูงใหญ่ยาวแข้งขาโยงดี
สูง
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบแปดจ้ะ
ใหญ่ยาวโยง สดแบ่งเท่าไหร่ครับเอ้ย
ห้าหมื่นเก้าพันจ้ะ
พอซื้อครับควายเกินร้อยสี่สิบห้าขึ้นไปหาร้อยสี่สิบแปดหรือร้อยสิบคือราคานี่คือเบาเลยล่ะครับ
จ้ะแมนค่ะ
เราเป็นทองแรกเขาซื้อเอาอนาคตเพิ่นครับ
แมนค่ะ
บางคนลูกสองลูกสามไปก็จีว่า นั่นอันนี้ทองแรก ทองแรกครับได้สดเลย
ร้อยห้าสิบมีแน่นอนจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ร้อยสี่แปดแล้วเนาะ
นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางภูหางสวยครับ ได้สดได้ทองพร้อมครับตัวนี้
แมนค่ะได้สุดได้ฝั่ง
เราราคานะครับราคาเบาเลยครับ
แขวคู่หนึ่งขึ้นยังบ่ทันอีเพียงกันอยู่
อืมเอาครับเดินมาเอ้ยข้างหน้า ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันจ้ะราคานี่ต่อรองได้จ้ะ
นี่ครับว่าเอื้อยยื่นหันแล้วครับ นี่ครับเบิ้งไก่เบิ้งไก่กะใหญ่กะงามเข้ากับสีดอกเล้านะครับลำตัวยาว
อยู่
อืม ท้องชัดเจนแล้วนะครับ
จ้าท้องชัดเจนจ้าตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยค่ะ
บ่ต้องห่วงว่าเอาไปตรวจสีบ่ชัดเจนสีเบิ้งยากระดับสี่เดือนแล้วครับจกเข้าไปตรวจ
เห็นโตคูรูรถค่ะ <laughs>
เห็นโตคูรูแล้วครับ
เอาเอา
อืม นี่ครับเบิ่ง
หยวขึ้นกันนะลูกให้เพิ่นเบิ่งงามๆกันนะ
เบิ่งงามๆผู้หางก็สวยลำตัวก็ดีนะครับกระดูกแข้งขาดีเบิดนะครับเบิ่งครับอัตลักษณ์ชัดเจนนี่ครับ
อยู่อยู่อยู่ จ้าอัตลักษณ์ชัดเจน
งามเลย นี่ครับหาแม่บอก อยากได้สดๆอยากได้ท้องแรกอืม
พอเลี้ยงค่ะ เทียสี่คลอดลูกกับสิบได้อยู่บ่ร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
ควายน้อยอยู่
สาวท้องแรกครับ
จ้า
เอาครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยตัวที่สาม
จ้าตัวที่สามค่ะ
หนุ่มรอ
หนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์จ้ะ
อืม
ลูกซ้ายสร้างอุดร
ละเอียดเลยครับ ครับ
ได้หนึ่งปีสองเดือน
สูงตัวใดครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
นี่
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบ
หน้าตารอหัวโหนกทางเขาดีหนา
จ้ะ
กระดูกแข้งขากระใหญ่บุนะ
แข้งขาใหญ่
อืมแบ่งเท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
เปิดแบงค์อยู่ที่สามหมื่นห้าพันถือป่ะฮะสามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าว้าบ่ได้ต่อเราลดให้แล้วเอาสามหมื่นห้าว่าซั่น เอาเถอะเอ้ยเบื้องข้างเนี่ย
ร้าน คุ้ยร้านละสิ <laughs> ว่าเป็นคุ้ยอย่าขวาง ร้านละสิให้
<laughs> นี่ครับเบิ้ง
สามหมื่นเก้าพันถ้าถ้าสามหมื่นเก้าก็ขาดทุนอยู่เด้อจ้านี่
ผู้ใดหาไปคุ้มฝูงได้เลยครับ
อยู่ลูกอยู่
เดี่ยงล้ออยู่ยังน้อยหู้เชื่องครับ
เชื่องค่ะเพราะอยากย่างให้เฮาได้เดี๋ยวนี้
นั่นครับ
ยืนมิแต่สิรับ
เงาหางใหญ่ผู้หางยาวผู้หางสวยครับ สีดอกเหลานะครับ สิบสี่เดือนนะครับ
จ้าสิบสี่เดือนค่ะ
เบิ่งครับสูงโยงดีเลย
แข้งขาใหญ่อกบกพร้าวใหญ่ๆเลยค่ะ
เบิ่งทางนี้นะครับเอ้ย ไปจับสัตว์ได้ครับ พอได้อายุกับผสมได้ครับนี่ควายผูมันใหญ่ไว้ใหญ่ไปหาคาไหมครับมึง บอกท่านได้ต่อยมหันลดลงมา
อ่ะ ร้านเราสิให้
นี่ครับเบิ่งครับหนาอ่างลึกกระดูกใหญ่ดีการเข่าเนื้อเข่าคอดีครับเบิ่งครับคอตันจุลูเลย
จ้า
เบิ่งครับอัตลักษณ์ดีสีสวยขวัญสวย นะครับ
แต่สิรับเพิ่นนี่อากาศเย็นแน่มิแต่สิรับ
อืม
หูหลายก็จูงยาก
นี่ครับ
มาละมา ห่วยบักห่านี่
นี่ครับ
เอามึงอยากยืนนี่มึงก็ยืนซะสัน
เฉมเลยล่ะครับกล้วยผู
<laughs>
เอาหูหูเฉมเฉมแบงที่ล่ะครับมันจัง
กล้วยปึกจ้ะกล้วยปึก
มันจังปลอดภัยสบายนะครับตัวผู้ นี่เบิ้งหลับตามุยมุย
จ้ะ
สามหมื่นเอาสามหมื่นเท่าไหร่ก็ได้
นี่ สามหมื่นเก้าจ้า
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งปีสองเดือนหรือสิบสี่เดือนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ
จ้า แมนค่ะ จ้า
อ่ะ ครับตัวต่อไปเลย
ร้อยสี่สิบห้า
ครับเอ้ยวันนี้ตัวที่
ตัวที่สี่
สี่นะครับเอ้ยต่อควายเอ้ยต่อนะครับจับ
จ้า จ้าควายพี่สาว
ละเอียดเลยครับ
จ้า รายละเอียดเพิ่นเป็นลูกชายหงขาวจ้ะ
อืม
อายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเท่ากับลุงอิงร้อยยี่สิบแปดจ้ะเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดสี่สิบเก้าคนละจ้ะ
รอ
รอคัก
งาม
กระบาลเปิดกว้าง บ่มีกะเลยค่ะ
รอเลยเหรอครับควายตัวนี้ อนาคตดีเลย
จ้ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ย
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นซื้อเนี่ย
ซื่อๆค่ะ
โอ้ย
ซื่อๆ
ตากล้องบวกเอาค่าแรงจะเก้าพันได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะได้ได้ได้
รอครับ
รอรอแห้งแล้วก็เปิดเบา
อืม นี่ครับเบิ้งอ่าซูมไปเบิ้งครับกระบาลเปิดกว้างทางเขาดีนะครับ
หายากจ้ะควายผูรอจังสิ
นะครับเอ้ยเบิ้งคางนะครับคางคาง รับโตดีครับ
แม่นค่ะลำตัวดี smooth ค่ะ
อ่านั่นแหละครับ
สีชมพูต้อง
กระดูกใหญ่ลำตัว smooth ยาวนะครับเป็นตัวปลาคอเบิ้งครับการเข่าคอดีนะครับคอยนยน
จ้ะ
อืม เดินวนลงไปครับเอ้ยเบิ้งท้ายบัดนี้
ถ่ายแห้ง ว่าต้องเว้าเลยค่ะนี่ถ่ายไงค่ะกกหางบักไง กกหางเปเลเซตเลย
อืม
ยืนยืนในเพิ่นเบิ้งหางเบิ้งกกหางก่อน
ถือว่า
เบิ้งบันถ่ายเพิ่นจ้ะ
รอเลยครับหันเทียบเทียบกับอายุรุ่นราวคราวเดียวกันควาย
แม่นจ้ะเอาไป
ควายบ่เกินหนึ่งปีนี่มาดีมากๆนะครับ
แม่น เอาไปปั้นย่างกับบ่อายจ้ะ ควายตัวนี้ ว่า
ลูกชายหงขาว
แม่นค่ะ เขาได้เขาได้มาในราคาพอฟังเขาก็มาเปิดแบ่งเกษตรกรเถื่อเขาเจ้าอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงนะจ๊ะแบ่งกันไปหรือจะแบ่งไปต่อยอดก็ได้จ้ะควายตัวนี้เปิดรวมแห้ง
นี่เบิ้งครับกระดูกข้อขานี่เกือบบูดล่ะครับ
ใหญ่ลงไปใหญ่ แมน
เอิกมักพร้าวช่วงไหล่หน้ากว้างกระบาลกะกว้างไหล่หน้ากะกว้าง
หน้าเขาทรงเสียนี่ค่ะตัวนี้บ่มีกะ
รอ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 สามหมื่นซื่อๆนี่
รอแห้ง สามหมื่นซื่อๆจ้ะ
ตากล้องหันบอกตากล้องก็ตากล้องจะบวกเอาคาแรงไปเลยนะเก้าพันนี่สินะครับ
ถ้าซื้อน้ำตากล้องได้สามหมื่นเก้า
แม่นครับซื้อตากล้องสามหมื่นเก้า
จ้า
รอครับบ่ผิดหวังครับตัวจริงงามกว่านี้แน่นอนครับอันนี้มันควายน้อยมันอยากจัดท่านั่นนี่บ่ทันได้เก่งนะครับ
จ้า ออกแม่ใหม่อยู่ค่ะเพิ่งจะสนสะพาย
อืม
เพิ่นออกแม่ใหม่แต่ว่ากะ เป็นละละเป็นเสือกเป็นยางล่ามไปแล้วจูงได้แล้วแต่ว่ายืนบ่ทันได้เก่งปานใดแต่ว่าก็ไป ฮัดเอา
เลี้ยงเชื่องเชื่องแน่นอนครับ
จ้าเชื่องค่ะเชื่อง
นี่ครับรอมากครับลูกชายหงขาวครับเอ้ยตัวต่อไปเลย
จ้า
ครับเอ้ยพ่อพันธุ์แคะเฮาบัดนี้
จ้าตัวสุดท้ายค่ะ
บ่ได้มาโดนแล้วครับพ่อพันธุ์แคะนอก
จ้า
ตั้งแต่บักลีโอเฮา
แมนค่ะ
บ่สิเป็นปีแล้วบักลีโอก็เลย
บักเลี้ยวก็จนลูกใกล้สิออกแล้ว
อ่านี่ครับมีมาฝากหนึ่งตัว
ที่เด็ดเด้ค่ะตัวนี้ที่เด็ดเด้
ละเอียดเลยครับเอ้ย
จ้าตัวนี้เพิ่นเป็นลูกซ้ายพ่อข้าวเหนียวค่ะ
อืม
ได้ฟันแท้สองคู่แล้วพร้อมใส่งาน
อืม
ผู้ใดอยากเอาไปใส่งานคือว่าพร้อมใส่งานเลยค่ะตัวนี้
พร้อมผสมเลย
แมนจ้าแมน
สูงเท่าไหร่เอ้ยเนี่ย
สูงประมาณเมตรห้าเซนนี่แหละค่ะ
เมตรห้าเซน ประมาณนี้นะครับ
พร้อมใส่งานเลยค่ะผู้ใดหาไป
อ่ายืนหันแล้วครับเอ้ย
แข้งขา ตันๆเลยนี่ คอขาสั่นๆ
เป็นพ่อพันธุ์แคระได้ครับ ใจเลยนะครับ
แมนค่ะ
ลำเนื้อลำโตดีครับ
บ่แมนบ่แมนบ่แมนแคะแก่นจ้ะเป็นแคะสมบูรณ์
เป็นแคะสมบูรณ์นะครับ
จ้ะเพิ่นก็เคยไปย่างสนามอยู่ค่ะที่นี่ ไฟไหม้ดาก <laughs>
เป็นอ๋อเนี่ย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 
นอนใกล้กองไฟไฟไหม้ดากหน่อยๆเป็นแผลเป็นหน่อยๆก็เลยบ่ได้ย่าง
เออ ก็เลยบ่เข่านะโม
จ้ะแต่ว่าลำโตเพิ่นกะดี ผสมนี่บ่แม่นบ่ต้องบ่ต้องจับใส่เลยค่ะแม่น
ลูกชายข้าวเหนียว
จ้ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตอนนี้
ห้าหมื่นเก้าพันจ้ะ
ห้าหมื่นเก้าพัน ควายแคะนี่เขา เป็นควายอนุรักษ์เนาะครับควายน่ารักควายคอนเทนต์นะครับเลี้ยงอนุรักษ์เพิ่น
แมน แมนจ้ะเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ สวัสดีได้ขี้ได้จ้ะ
อ๋อสวัสดีได้เนี่ยสวัสดีครับเร็วสวัสดีเร็ว เพิ่น
เอาอย่าขายหน้าแม่ไว้ล่ะ
อ่าเดินเดินเดินอ่าอ่า
เออมาลูกมา
<laughs>
ขั้นมันคักโพดว่างัน
อืมคนเล่นหลายผู้ใดมาก็เล่นเพิ่นไหม
เอาให้อ้ายแล้วเฮ็ด แมนจ้ะขั้นมันคักโพดว่างัน
อ่า นี่ครับผู้ใดมาก็เล่นเพิ่นนะครับ นี่อ่า
จ้ะเป็นควายคอนเทนต์ค่ะ
อันนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนหยังดอกครับนี่ก็ฝึกเอา
บอบ่ได้บ่ได้ไป
เพิ่นเป็นอยู่แล้วนี่ครับประมาณนี้เลยครับ
ซื้อไปบ่ต้องไปเขาโรงเรียนฝึกเลยค่ะคือเพิ่นเป็นแล้ว
ขี่ได้เบ่เอ้ย
คิดได้จ้ะ
เอาขึ้นขี่เบิ่งก็ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ้ายแล้วขึ้น
ถ้าได้ฟังราคาอยู่เอาขี่เบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวให้อ้ายแล้วขึ้นขี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นควายอายุหลายแล้วล่ะครับควายเขียวสองคู่แล้วนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ
จ้า
เป็นควายแข็งแรงสมบูรณ์ดี นะครับนี
ขี่ได้ค่ะ
่
เป็นควายคอนเทนต์ ว่าง่ายๆว่าเอาไปเซิงก็ได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เอาไปเป็นควายคอนเทนต์เป็นควาย ไอ้ ไว้ทรับแขก น้ำรีทรงรีสอร์ท
อืม รีสอร์ทได้โรงแรมได้ที่พักต่างๆได้นะครับ
ร้านกาแฟได้จ้ะ
น่ารักล้อล้อมากล้อมากครับ
แมนค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
ตากล้องกับบ่ฮู้ราคากวนขึ้นในใจเนาะครับกระแสควายแคระต้องบอกตรงตอนนี้มาดีมาก นะครับนึกว่าเพิ่นสิเปิดแสนห้าหรือสองแสนแบงค์สั้นนะครับ การผสมควายแคระกระแสควายแคระมาดีเพิ่นกับผสมหลอดผสมหลอดกับแพงอยู่นะครับห้าพัน
แมนค่ะ
ห้าพันบวกลบนะครับถึงผสมโตนะครับ
แมน แมนจ้ะ
แล้วก็ติดหรือว่าติดอีกเรื่องนึงนะครับเพราะน้ำเสื้อมันหน่อยเขาต้องเข้าใจแต่ถ้ามีพ่อพันธุ์รับผสมตัว ตามบ้านนะครับหาเงินได้ตั้งแต่มือนี้แหละซื้อมือนี้มือเลี้ยง เอาไปผสมได้เลยถ้าแม่พันธุ์ตัวใหญ่ยังน้อยแนะนำให้ขุดหลุมไว้ นะครับให้เพิ่นขึ้นนะครับ
เตี้ยเฮียง
เอาไปเอาไปหาเงินได้เลยนะครับหาเงินได้เลย
จ้ะแมนตัวนี้พร้อมใส่งานจ้ะ
เบิ้งคอขาครับเอื้อยแล้วว่าคอขาสั่นกะ
บ่ได้เพราะคือ
หันสิว่าคือปัญญาเอาฟ้ามือหนึ่งซะไปเอียงเอียง
แมนค่ะแมน
คอขาน้อยเดียวนี่แค่แน่นอน
แมนจ้ะ แค่แค่แท้จ้ะตัวนี้
ควายงามย่อส่วนเขากับวางสิล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้พิการ
แมนจ้ะ บ่แมนแค่แกนตัวนี้เป็นแค่แท้เลยค่ะ
แค่ สมบูรณ์แล้วกับ พร้อมใส่งานครับหาเงินได้เลยครับเอาไปลูกให้เต้าชี้หัดเลี้ยงหัดหยังนี่ครับหู้เชื่องสบายเป็นมิตรครับตัวนี้
แมนจ้ะ จ้ะแมน อ่ะสวัสดีอีกรอบนึง
สวัสดีแล้วสะดวกเชิญที่ฟาร์มครับมาเบิ้งน้องเพิ่นมาเบิ้งตัวจริงมาจับมาบายมาเล่นมาถ่ายรูปนะครับ
แมนจ้ะ
เอาลูกเอาเต้ามานํผมว่าแอวแอวเอาคนละ
เชื่องเชื่องคักจ้ะ ว่างานพากันเล่นมันคักหลายมันเลยอยากงอแงบ่อยากเฮ็ดให้
เช เชลสองคู่ที่เอ้ย
แม่นค่ะ
กะกะนุ่มแน่นอยู่บ่แม่นควายเฒ่า
บ่จ้ะบ่แม่นควายเฒ่าจ้ะ
ยังสิเลี้ยงอยู่นำเฮาไปอีกโดนยังสิรับจ้างหาเงินผสมพันธุ์
ได้
หาเงินให้เฮาอีกโดนครับ
โอ้ยเว้าเพื่อนว่าเพิ่นหาเงินปีเดียวก็ได้ทุน
สวยครับสวย ครับ
ค่าโตเพิ่น
นะครับเพื่อฝากเบอร์โทรสถานีตั้งนะครับ
จ้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เฮากับเบอร์เดียวกันเนาะค่ะศูนย์ หก สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สามจ้าส่วนสถานที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านนาคอกควายตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
สะดวกเชิญที่ฟาร์มครับโทรมานัดก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าสะดวกก็
จ้า
add มา add ไลน์ add เฟซมานะครับ
add ไลน์มา วิดีโอคอลเบิ่งกัน
อืมชัดเจนทุกตัวนะครับรับประกันว่า
จ้าตรงปกทุกโตจ้ารับประกันว่าตรงปกทุกโตจ้าอยู่นี่
สวยกว่าแน่นอน
จ้าแมน
นะครับ นะครับ ฝากไว้น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการในคลิปครับ ขอบคุณเอรถคร
จ้าขอับคุณค่ะ
บ